บรรดาหุ่นกระบอกที่กำลังร่ายรำดูอ่อนช้อยงดงามราวกับมีชีวิตที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นหนึ่งในการแสดงที่เคยเฟื่องฟูมากๆในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะพร้อมการแสดงละครดึกดำบรรพ์ที่ดัดแปลงมาจากละครในซึ่งทั้งหมดกำลังถูกนำกลับมาให้คนไทยและชาวต่างชาติได้ชื่นชมเป็นบุญตากันอีกครั้งค่ะในงานร้อยนิทรรศน์ยลรัตนโกสินทร์ชุดพระบารมีล้นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสครบร้อยปีแห่งการสวรรคตณ ลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ โดยการเล่นหุ่นกระบอกนั้นคล้ายละครแต่ใช้หุ่นแทนคนจริงผู้เชิดหุ่นจะต้องรู้วิธีบังคับตัวหุ่นโดยมือหนึ่งจับกระบอกไม้ไผ่อีกมือหนึ่งจับไม้ที่ตรึงไว้กับข้อมือหุ่นเรียกว่าไม้ตะเกียบเวลาเชิดผู้เชิดมักจะขยับตัวตามจังหวะดนตรีไปด้วยพร้อมกันนั้นก็บังคับหุ่นให้อ่อนไหวกล่อมตัวตามไปด้วยโดยเรื่องที่นิยมเล่นกันมากคือพระอภัยมณีขุนช้างขุนแผนรามเกียรติ์และที่กำลังแสดงอยู่นี้มาจากวรรณคดีเรื่องพระสุทนมโนราตอนนางมโนราบูชายัน และหากย้ายมายังฝั่งตรงข้ามก็จะพบกับมหรสพหลวงที่มีชื่อเสียงในอดีตและหาดูได้ยากมากในปัจจุบันนั่นก็คือละครดึกดำบรรพ์ซึ่งชื่อนี้ได้มาจากการที่เจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์มีความประสงค์จะใช้คำว่าดึกดำบรรพ์เป็นชื่อคณะละครของท่านและเรียกชื่อโรงละครว่าโรงละครดึกดำบรรพ์เมื่อมีการแสดงละครแบบใหม่ที่นี่คนทั่วไปจึงเรียกว่าละครดึกดำบรรพ์ตามชื่อโรงละครค่ะ โดยลักษณะที่สำคัญของการแสดงละครดึกดำบรรพ์ประกอบด้วยองค์สี่คือรำงามร้องไพเราะเพลงดีฉากสวยนับว่าเป็นคำนิยามสั้นๆที่ทำให้เห็นภาพรวมของละครดึกดำบรรพ์ที่เป็นการผสมผสานขนบของละครแบบดั้งเดิมเข้ากับกลวิธีที่ทันสมัยแบบตะวันตกโดยมีพื้นฐานจากความรู้ความเข้าใจในงานศิลปะอย่างลึกซึ้ง พร้อมด้วยวงปี่พาทย์ที่มีการปรับปรุงขึ้นเป็นพิเศษเพื่อความไพเราะโดยมีแต่เครื่องดนตรีที่เสียงทุ้มนุ่มนวลทั้งยังมีสิ่งแปลกกว่าวงปี่พาทย์อื่นๆคือกลองตะโพนซึ่งใช้ตะโพนสองลูกนอกจากนี้ก็ยังเพิ่มเครื่องดนตรีขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือฆ้องหุยมีเจ็ดลูกเจ็ดเสียงและการใช้เสียง sound effect ทั้งเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าลมพัดเพื่อความสนุกและสมจริงมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
การพะโล
ทั้งนี้นายจุลชาติอรัญญนาคผู้ควบคุมการแสดงละครดึกดำบรรพ์กล่าวว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้นำศิลปวัฒนธรรมของไทยที่ดูจะเลือนหายไปตามกาลเวลาได้กลับมาแสดงให้คนไทยได้ชมกันอีกครั้งและเรื่องที่เลือกมาให้ชมกันนั้นคืออุณรุตตอนพระจักริดทรงครุฑพระนิพนธ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความเป็นไทยและภูมิใจในภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น
มีเปลี่ยนฉากร้องเองนักแสดงร้องเองแล้วก็ใช้เทคนิคเสียงขึ้นมาใหม่ๆขึ้นมาการนำเสนอการนำเสนอแบบใหม่ๆขึ้นมาก็เป็นนวัตกรรมใหม่คือละครเมื่อก่อนเนี่ยก็ให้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 ผู้ชมอ่ะจินตนาการเองเอามามามาในวังอ่ะก็นี่ติ้งต่างว่าเป็นวังแล้วกันแต่สมัยนี้ไม่แล้วเห็นเป็นวังเห็นเป็นป่าเห็นเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมีภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นอกจากกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ภายในงานก็ยังมีการออกร้าน สาธิตการร้อยพวงมาลัย การทำน้ำอบน้ำปรุง และการทำขนมไทย ด้วยบรรยากาศตลาดแบบโบราณ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถจะไปเที่ยวชมกันได้ ที่บริเวณลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์เพียง ห้า วันเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนในอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์จะจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่มีการนำเสนออย่างน่าสนใจ พร้อมทั้งจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ สยามินพระยศยิ่งยง ด้วยเทคนิค สี่ มิติ นำแสดงโดยน็อตวรวิทย์เฟื่องอารมณ์ และจาริลนีศรีเพนและการแสดงรวมถึงกิจกรรมทั้งหมดนี้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมใดๆทั้งสิ้นค่ะ
การทัดทานของพระพุทธเจ้าหลวง ทำให้การรบสงบลงในชั้นแรก